อืม พลังงานของคุณนะคะ ในณปัจจุบันเนี้ยบีมองว่า พลังงานของคุณน่ะก็คืออยู่ในจุดที่บางครั้ง ตัวของคุณเองอาจจำเป็นจะต้อง มองการไกลเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่ง นะคะ เพราะว่าตอนนี้ คุณกำลังเหนื่อย กำลังหมด passion กับเรื่องของการงาน หรือชีวิตครอบครัว เหมือนคุณน่ะน่าจะเป็นคนที่แบกรับนะคะ ความหวังของครอบครัว เพราะคุณเองน่ะ จากสิ่งที่บีเห็นจากหน้าไพ่นะคะ คือทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว ดูแลอาหารการกินนะคะ ดูแลเรื่องการเงินการทองนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าคุณน่ะแบกรับทุกอย่างคนเดียว จึงทำให้คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณก็เริ่มเหนื่อย นะคะ เพราะว่าเวลามีปัญหานั้นก็หันหน้าไปหาใครไม่ได้เลย พลังงานของคุณในตอนนี้คุณก็เลยกำลังรู้สึกว่าคุณอยากจะละทิ้งนะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ ให้ตัวเองนั้นมีความสุขและมีความสบายใจ ให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในจุดที่คุณน่ะสามารถที่จะพร้อมนะคะ ที่จะเดินต่อในชีวิตของคุณ มันไม่ได้เป็นการละทิ้งครอบครัวนะคะ แต่มันเป็นการปรับพลังงานของคุณเอง เพราะตอนนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าคุณกำลังเหนื่อย และคุณกำลังเริ่มรู้สึกว่าคุณจะไม่ไหวนะคะ กับทุกๆอย่างที่มันเป็นอยู่ในณเวลานี้ พลังงานของคุณในตอนนี้จึงเป็นพลังงานคนที่อยากจะหาทางแก้ นะคะ อยากจะหาทางหลุดพ้นให้กับตัวเอง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ เพราะตัวเองนะคะ หวังว่าครอบครัวจะมีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีความมั่งคั่งมั่นคงมากขึ้น บางคนอาจกำลังคิดในเรื่องของการเปลี่ยนงานใหม่นะคะ เหมือนบางคนน่าจะอยากทำธุรกิจของตัวเอง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองน่ะอย่างไรที่จะทำเป็นธุรกิจของครอบครัว หรือบางคนมีธุรกิจของครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็กำลังคิดว่าอยากจะขยาย อยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะณตอนนี้คุณเริ่มเห็นแล้วว่ามันเหมือนจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น แล้วคุณเองก็เริ่มไม่แน่ใจว่าคุณจะสามารถที่จะขจัดปัญหาต่างๆนะคะ แล้วเปลี่ยนแปลงให้มันกลายเป็นโอกาสได้อย่างไรบ้าง คือณตอนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าคุณกำลังสับสนนะคะ แต่ไพ่เนี่ยก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณจะเจอทางออกของคุณ คุณจะสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณหวังการเปลี่ยนแปลง ธุรกิจของคุณ คุณจะเจอทางออกแล้วคุณจะสามารถทำให้มันดีขึ้น แล้วมันจะสามารถกลายเป็นรายได้หลักนะคะของครอบครัวของคุณ แล้วอีกอย่างมันยังสามารถต่อยอดนะคะ กลายเป็นเส้นทางแห่งความมั่งคั่งให้กับคุณได้อีกด้วยนะคะ อืม พลังงานของไพ่นะออกมาประมาณนี้นะคะ ว่าคุณเองน่ะกำลังจะเจอโอกาสที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้ในตอนนี้นะ